สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ KruYuii อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่บทที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องฟ้าและดาวนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการสำรวจความรู้ก่อนเรียนในบทนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราเลยจะมาทำกิจกรรมกันค่ะเด็กๆ โดยกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 1.1 มองเห็นดาวอะไรบ้างบนท้องฟ้าค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือเล่มสีขาวของเรานะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มขาวขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 56 เลยค่ะ เมื่อเปิดไปที่หน้า 56 นะคะ เด็กๆก็จะเจอกับกิจกรรมที่ 1.1 มองเห็นดาวอะไรบ้างบนท้องฟ้าค่ะ และแน่นอนนะคะ อันดับแรกที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมเนี่ย เราก็ต้องมาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมก่อนค่ะ เด็กๆน่าจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะไปสืบค้นข้อมูลจากไหน มาเติมจุดประสงค์ของกิจกรรม ให้สมบูรณ์ คำตอบก็คือไปหาจากเล่มสีน้ำเงินของเรานั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 51 ในเล่มสีน้ำเงินค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้า 51 ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วให้สังเกตไปตรงหัวข้อทำเป็นคิดเป็นค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นจุดประสงค์ของกิจกรรมของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็นำนะคะ เล่มน้ำเงินกับเล่มขาวมาวางทาบกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วใช้วิธีการวงกลมนะคะคำที่เป็นจุดสังเกตของเราค่ะคำว่าและนะคะคำว่าเวลา แล้วก็คำว่าและอีกที่หนึ่งค่ะ เมื่อวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นคำที่เราต้องเอามาเติมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคำแรกที่เราต้องเติมวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าสร้างแบบจำลองค่ะ คำที่2กลางวันและคำที่3กลางคืนค่ะ เมื่อเด็กๆเติมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดู จุดประสงค์ของกิจกรรมของเราวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับจุดประสงค์ของกิจกรรมวันนี้เนี่ย เราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูล และสร้างแบบจำลอง แสดงดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน และกลางคืนนะคะเด็กๆโอเคค่ะ นี่ก็คือจุดประสงค์ของกิจกรรมของเรานะคะ เด็กๆสามารถบันทึกลงไปให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วก็ไปดูส่วนต่อไปกันค่ะ ส่วนต่อไปที่เราจะทำนะคะ คือการ อ่านใบงานค่ะนะคะ ซึ่งใบงานวันนี้นะคะ จะมาในรูปแบบของนิทานค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบเล่มสีน้ำเงินของเรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 53 ค่ะ เมื่อเปิดไปที่หน้า 53 แล้วนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับนิทานเรื่องอะไรเป็นดาวค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านนิทานไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยตัวเอกของเราก็คือ ดาวดวงนี้สีฟ้าฟ้าเขียวๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ดาวดวงนี้ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ เริ่มเรื่องมาเนี่ย โลกก็ถามเลยนะคะว่าบนท้องฟ้าของฉันมีอะไรเป็นดาวบ้างนะ และดาวดวงแรกที่เสนอตัวเข้ามาตอบนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ยกมือนะคะ แล้วก็บอกว่ามีฉันไง ฉันเป็นดาว ตัวกลมๆ คล้ายลูกบอล และเห็นฉันได้ตอนกลางวัน พอดวงอาทิตย์บอกว่าเขาเป็นดาวแล้วก็ตัวกลมๆ โลกก็หันไปหาอีกคนนึงเลยค่ะ เด็กๆก็คือดาวนะคะ โลกชี้ไปที่ดาวเลยแล้วก็บอกว่างั้นเธอก็ไม่ใช่ดาวนะสินะคะ พอโลกเห็นดาวเป็นแฉกๆนะคะ ไม่ได้กลมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ดาวใช่ไหม แต่ดาวนะคะตอบมาว่าฉันเป็นดาวนะ เธอเข้ามาใกล้ๆฉันสินะคะ เจ้าดาวก็ตอบว่าฉันเป็นดาวนะ แต่เธอต้องขยับมาใกล้ๆ ยังไม่ทันที่โลกจะขยับเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ อีกดวงหนึ่งก็เสนอตัวมาอีกว่า ฉันก็เป็นดาว เพราะฉันกลมเหมือนดวงอาทิตย์เลยนะคะ ดาวดวงนี้ก็คือดวงจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆ เสนอตัวนะคะ ว่าเขาก็เป็นดาว เพราะว่าเขากลมเหมือนดวงอาทิตย์ค่ะ ต่อมานะคะ โลกก็ได้ขยับเข้ามาใกล้ๆกับดวงดาวมากขึ้นนะคะ แล้วโลกก็พูดว่า อะ เธอก็กลมนี่ งั้นเธอก็เป็นดาวนะสิ นะคะ เจ้าดาวก็ตอบเลยว่า ใช่ ฉันเป็นดาวเหมือนพวกเธอนั่นแหละ เธอมักเห็นฉันกับดวงจันทร์ได้ตอนกลางคืนนะคะ แต่โลกก็มีความสงสัยอีกนะคะ สงสัยกับเจ้าดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ถามเจ้าดวงจันทร์ว่า แต่เอ๊ะ ฉันเคยเห็นเธอตอนกลางวันด้วยนะ เจ้าดวงจันทร์ก็ตอบว่า แค่บางวันและบางเวลานะ นะคะ นี่ก็คือคำตอบของดวงจันทร์ ก็คือไม่ได้ปฏิเสธนั่นเองนะคะ ว่าเห็นเขาตอนกลางวันได้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเห็นเขาตอนกลางวันได้ แต่เห็นได้แค่บางวันและบางเวลาเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องอะไรเป็นดาว เรามาสรุปกันก่อนนะคะ จากการอ่านนิทานเรื่องนี้แล้วเนี่ย มีอะไรบ้างที่เป็นดาวคะเด็กๆ อย่างแรกที่เป็นดาวก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ พอเขาบอกว่าเขากลมๆใช่ไหมคะ แล้วจะเห็นเขาได้ตอนกลางวันนั่นเองนะคะ ดวงต่อไปก็คือดวงจันทร์ค่ะ ที่เสนอว่าตัวเองเป็นดาว เพราะว่ากลมเหมือนกับดวง ดวงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ แต่ดวงจันทร์เนี่ยจะเห็นได้ตอนกลางคืนเป็นหลักใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นได้แค่บางวันและบางเวลาเท่านั้นค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็คือดาวนั่นเองค่ะ ตามชื่อของเขาเลยเนาะ เขาเป็นดาวก็จัดว่าเป็นดาวค่ะ และดวงสุดท้ายนะคะ ดวงนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นดาวไหม แต่ KruYuii อยากถามเด็กๆหน่อยนะ ว่าโลกของเราเนี่ยเป็นดาวหรือเปล่าเอ่ย คำตอบก็คือเป็นนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวหรือว่าโลกของเราเนี่ยก็จัดว่าเป็นดาวทุกดวงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาบันทึกผลจากการอ่านใบความรู้ที่เป็นรูปแบบนิทานนะคะ ลงในเล่มสีขาวหน้าที่ 56 ของเราต่อค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาที่ 56 นะคะ หน้าที่เราเพิ่งเติมจุดประสงค์ของกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆก็จะพบกับส่วนบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งเขาจะมีรูปครึ่งวงกลมมาให้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพนะคะ สิ่งที่เป็นดาวบนท้องฟ้าค่ะ โดยภาพแรกนะคะ จะให้วาดท้องฟ้าตอนกลางวันนะคะ ส่วนภาพที่2จะวาดเป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนค่ะ KruYuii ก็มีตัวอย่างนะคะ เล็กๆน้อยๆจาก พี่ปีก่อนๆนะคะอันนี้ก็คือผลงานของพี่ปีก่อนๆนะคะ เด็กๆสังเกตว่าพี่เขาจะวาดท้องฟ้าได้ค่อนข้างครบถ้วนใช่ไหมคะ มีดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็มีดวงจันทร์และดาวในตอนกลางคืนค่ะ ส่วนอื่นๆที่พี่เขาวาดมาก็ถือว่าเป็นการตกแต่งนะคะเด็กๆนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย KruYuii อยากให้เด็กๆเว้นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อ อยากให้มาทำส่วนด้านล่างตรงนี้พร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราเขียนผลการอภิปราย จากการสังเกตท้องฟ้าและการอ่านใบความรู้หรืออ่านนิทานของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย KruYuii เชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ส่วนแรกนะคะ บรรทัดแรกเขาบอกว่าดาวมีรูปร่างจุดๆๆอยู่บนจุดๆๆเด็กๆลองช่วยกันตอบสิคะ ง่ายๆเลยดาวมีรูปร่างเป็นทรงอะไรคะเด็กๆ ทรงกลมนั่นเองนะคะ รูปร่างของดาวก็คือทรงกลมอยู่บนอะไรเอ่ย อยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เติมไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เด็กๆเขาถามว่า เมื่อสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางวัน สิ่งที่เป็นดาวคือจุดๆๆนะคะ เรามาตอบกันเลยดีกว่า ข้อนี้ก็ง่ายๆ สิ่งที่เป็นดาวแน่ๆเลยเห็นอยู่ทุกวันในช่วงเวลากลางวันก็คือดวงอะไรคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะเป็นดาวที่เราเห็นได้เฉพาะตอนกลางวันใช่ไหมคะเด็กๆ ตอนกลางคืนเห็นดวงอาทิตย์ไม่ได้เนาะ เห็นได้แค่ตอนกลางวัน ต่อไปนะคะ ดาวที่เห็นได้ตอนกลางวันนะคะ ดวงนี้จะเห็นตอนกลางวันได้ แต่เห็นได้แค่บางวันและบางเวลา เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคือดวงอะไร ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้แถมให้นะคะ เป็นสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะคะ เพียงแต่กลางวันเนี่ยเราจะไม่ค่อยสังเกตเห็นเขาเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเขาโดนแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยที่สว่างไสวเนี่ยกลบแสงของเขาไว้จนหมดเลยค่ะ สิ่งนั้นคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือดาวนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนต่อไปเขาถามว่า เมื่อสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางคืน สิ่งที่เป็นดาวคือจุดๆๆนะคะ อันนี้ถามตรงข้ามกับข้อแรกเนาะ อันแรกถามว่ากลางวันนะคะ แต่อันนี้ถามเวลากลางคืนนะคะ สิ่งที่เราเห็นเวลากลางคืนแล้วก็เป็นดาวบนท้องฟ้าเนี่ย อย่างแรกก็คือดวงจันทร์นะคะ แล้วอีกอย่างที่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไปหมดนะคะ ก็คือดาวนั่นเองค่ะ นะคะ เด็กๆก็บันทึกข้อมูลทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ นี่ก็คือผลการอภิปรายจากการสังเกตและก็การอ่านใบความรู้ที่เป็นนิทานของเรานะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆบันทึกส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปทำการวาดรูปแล้วก็ระบายสีท้องฟ้าเวลากลางวันและกลางคืนให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จทั้งหมดในหน้านี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าภารกิจของเด็กๆวันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ และถ่ายรูปส่งไปในอัลบั้มของตัวเองในไลน์กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ KruYuiiก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ